หน้าฝนเมื่อไม่กี่วันเนี่ยถ้าเกิดกูเข้ากรุงเทพตอนบ่ายนะอากาศร้อนๆนะ แล้วรถหนักๆนะขอขนของเยอะๆนะ โอ้โหวิ่งแป๊บเดียว100กว่าเลยล่ะ วิ่งไกลยังไงก็ได้วิ่งวิ่งเร็วยังไงก็ยัง100กว่า ต้องรอแบบ ต้องรอจังหวะ ต้องรอจังหวะให้อากาศมันบ่ายมันเป็นเย็นอ่ะ <laughs> มันถึงไม่ถึง100แต่กูก็ลากยาวจากขอนแก่นถึงกรุงเทพบางที100กว่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะเครื่องความร้อนอ่ะนะ เออมันไม่เป็นไรเนี่ยทุกวันนี้ ฮะ อ้าวใช่เป็นพัดลมไฟฟ้าเอาไม่อยู่แต่ถ้าเป็นพัดลมหน้าเครื่องอย่างของมึงอ่ะ เอาอยู่เพราะก่อนหน้านี้กูใช้อ่ะกูไม่เคยมีปัญหาว่าวิ่งวิ่งเร็วแล้วแบบ มันร้อนอ่ะ ไม่มีปัญหาว่าวิ่งเร็วแล้วมันร้อนมีปัญหาตอนรถติดอย่างเดียวอย่างที่มึงเป็นนี่แหละ นี่เผอิญแบบอยากให้รถมันแรงๆไงอยากให้รถมัน